สวัสดีท่านผู้มีบุญแห่งดวงดาวทั้งหลาย การที่ท่านได้ก้าวเข้ามารับฟังในยามนี้ มิใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณแห่งวาสนา การสั่นไหวของดาวพฤหัสบดี ดาวศุกร์ และดาวเสาร์ที่กำลังโคจรอยู่บนฟากฟ้านั้น ได้เรียกจิตแห่งท่านให้มาสัมผัสพลังของคำพยากรณ์นี้ ดังเส้นด้ายแห่งโชคชะตาที่ถูกขึงข้ามกาลเวลา ในช่วงนี้ ดาวพฤหัสบดีผู้ประทานปัญญาและความมั่งคั่ง ได้เริ่มเคลื่อนเข้าสู่เรือนแห่งโชคลาภ เป็นสัญญาณของการเปิดประตูแห่งโอกาสใหม่ ส่วนดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งเสน่ห์และทรัพย์สิน กำลังจับมุมงามกับดาวอาทิตย์ ทำให้พลังแห่งความรุ่งเรืองเริ่มทอประกาย ท่านผู้ฟังจึงเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับแรงส่งแห่งฟ้า เป็นช่วงที่โชคและโอกาสจะหลั่งไหลเข้ามาหากรู้จักรับพลังของดวงดาวอย่างมีสติ โบราณาจารย์ผู้คร่ำวอดในวิชาโหรทั่วแผ่นดิน ตั้งแต่หมอมีชื่อแห่งล้านนา หมอดูผู้แม่นยำแห่งบางกอก จนถึงผู้ทำนายแห่งนครใต้ ต่างก็กล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าดวงฟ้าช่วงนี้กำลังเปิดประตูแห่งความรุ่งเรืองให้กับผู้มีจิตศรัทธา และเปิดใจรับพลังจากจักรวาล ผู้ที่ฟังพยากรณ์นี้ในช่วงเวลานี้ คือผู้ที่มีบุญสัมพันธ์กับแสงดาวพฤหัสโดยแท้ เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่จุดเกื้อหนุน ดาวศุกร์ประดับแสงในเรือนมั่งมี ดาวเสาร์ให้พลังแห่งวินัย และดาวอังคารขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งการเริ่มต้น นั่นหมายความว่าเส้นทางของท่านกำลังเข้าสู่ห้วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่ยิ่งใหญ่ ใครที่มีความตั้งใจจริงในสิ่งใด สิ่งนั้นจะเริ่มมีผลเป็นรูปธรรม ใครที่เฝ้ารอโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ จะได้รับแสงนำทางจากฟากฟ้า เราในฐานะผู้สังเกตการแห่งดวงดาวจึงขอประกาศไว้ตรงนี้ว่า หากท่านได้รับพลังของถ้อยคำนี้ จงรู้ไว้เถิดว่าดวงของท่านกำลังเคลื่อนเข้าสู่จุดแห่งการรับพลังบวกอย่างเต็มเปี่ยม จักรวาลกำลังเรียงร้อยดวงดาว ให้มอบโอกาสแก่ผู้พร้อมจะเปลี่ยนชีวิต ขอให้ท่านตั้งจิตสงบ เปิดใจรับฟังคำพยากรณ์ต่อไปด้วยความเชื่อมั่นในพลังแห่งกฎฟ้า ทุกถ้อยคำคือการสะท้อนของการเคลื่อนตัวของดาวทั้งเจ็ดบนฟากฟ้า ที่บ่งบอกถึงเส้นทางแห่งโชค วาสนา และความมั่นคงในวันข้างหน้า หากถ้อยคำเหล่านี้สั่นสะเทือนใจท่าน ขอให้ร่วมส่งพลังกลับสู่จักรวาลด้วยการกดติดตาม กดแชร์เพื่อส่งต่อพลังแห่งแสงดาวนี้ให้แก่ผู้มีวาสนาเช่นเดียวกับท่าน และร่วมให้ Super Thanks เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งการเปิดรับพลังแห่งบุญจากดวงดาวที่ส่องสว่างเหนือเส้นทางชีวิตของเรา ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในระยะเวลานี้ อยู่ภายใต้แรงอิทธิพลของดาวพฤหัสบดี ซึ่งโคจรอยู่ในภพที่ให้คุณต่อเรื่องทรัพย์สิน การสะสมและการแสดงคุณค่าของตนเองอย่างเด่นชัด ดาวพฤหัสในภาวะนี้เปรียบเหมือนแสงแห่งสติปัญญา ที่ค่อยๆ แทรกซึมเข้าสู่จิตใจของชาวพฤษภทำให้เริ่มเข้าใจความหมายของความมั่นคงที่แท้จริง มิใช่เพียงการครอบครองวัตถุ แต่เป็นการสร้างรากฐานทางวิญญาณให้มั่นคงยิ่งกว่าสิ่งใด ช่วงนี้จึงเป็นเวลาที่หลายคนจะเริ่มพิจารณาชีวิตอย่างลึกซึ้ง อาจมีความคิดอยากปรับโครงสร้างทางการเงิน หรือต้องการหาทางใหม่ในการเพิ่มมูลค่าทรัพย์สินที่มีอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากท่านประกอบกิจการส่วนตัว ดาวพฤหัสบดีจะนำโอกาสแห่งการขยายตัวเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันก็บ่งบอกถึงภาระที่เพิ่มขึ้นด้วย เพราะดาวเสาร์ซึ่งยังคงรักษาตำแหน่งในเรือนแห่งมิตรภาพและการร่วมงาน จะส่งอิทธิพลแบบบีบคั้นทำให้ต้องเลือกคัดคนที่ไว้ใจได้จริง และละทิ้งสิ่งที่เป็นเพียงภาพลวงตา เมื่อพิจารณาการโคจรของดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีพฤษภ จะเห็นว่าช่วงนี้ดาวศุกร์เดินอยู่ในตำแหน่งที่มีความสัมพันธ์เชิงมุมที่ละเอียดอ่อน กับดาวอังคารและดาวเนปจูน ดาวศุกร์ในภาวะนี้ชี้ถึงพลังแห่งความรู้สึกที่ละเอียดอ่อน ความปรารถนาในความสมบูรณ์แบบ และความโน้มแนนทางศิลปะที่สูงขึ้น แต่ก็อาจสร้างความสับสนในเรื่องหัวใจได้ หากใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังไม่มั่นคง ดาวศุกร์ในราศีนี้อาจทำให้เกิดการตีความผิดหรือการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน จนเกิดระยะทางทางอารมณ์ขึ้นอย่างไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตามถ้าชาวพฤษภสามารถใช้พลังของดาวศุกร์ในเชิงสร้างสรรค์ จะเกิดแรงบันดาลใจทางศิลป์ การตกแต่งบ้าน หรือการสร้างบรรยากาศแห่งความงามในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะส่งผลต่อจิตใจให้สงบนิ่งและเป็นพลังแห่งการเยียวยา ในทางการงาน ดาวพุธกำลังมีอิทธิพลเด่นในภพที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารและการติดต่อกับผู้คน ช่วงนี้คำพูดของชาวพฤษภจะมีน้ำหนัก มีผู้ฟังเชื่อถือและสามารถใช้วาทศิลป์สร้างโอกาสได้อย่างมาก โดยเฉพาะงานด้านการเจรจา การนำเสนอ หรือการจัดการข้อมูล อย่างไรก็ตามดาวพุธในจังหวะที่ทำมุมกระทบกับดาวพลูโต อาจเตือนถึงการสื่อสารที่มีอารมณ์เข้มข้นเกินไป หรือการใช้อำนาจทางคำพูดที่อาจสร้างศัตรูโดยไม่ตั้งใจ ท่านควรระวังการพูดโดยใช้อารมณ์ หรือการเปิดเผยข้อมูลลับก่อนเวลาอันควร ควรรักษาท่าทีสุขุมเยือกเย็นไว้เป็นหลัก เพราะในเวลาเดียวกัน ดาวอาทิตย์ที่ส่องแสงแรงกล้าจะกระตุ้นให้เกิดความทะเยอทะยานอยากพิสูจน์ตน หากชาวพฤษภควบคุมพลังนี้ได้ดี จะเป็นช่วงที่สามารถสร้างชื่อเสียงและความเชื่อมั่นได้มาก แต่ถ้าปล่อยให้ความดื้อรั้นนำหน้าก็อาจกลายเป็นการปะทะที่เสียหายต่อความสัมพันธ์ในระยะยาว ในแง่ของการเงินดาวพฤหัสบดีที่ส่งพลังร่วมกับดาวศุกร์บ่งบอกถึงรายได้ที่มาจากความสามารถเฉพาะตัวหรือการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ บางคนอาจได้โอกาสในการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ ความงาม หรือสินค้าเพื่อความสุขสบาย ดาวศุกร์ที่เข้มแข็งจะนำโชคเรื่องเงินทองมาพร้อมกับรสนิยมที่สูงขึ้น ท่านอาจอยากใช้จ่ายกับของมีคุณค่า ของสะสม หรือของที่สะท้อนสถานะ แต่ในขณะเดียวกันดาวราหูในภพที่เกี่ยวกับภาระและหนี้สินเตือนให้รอบคอบ เพราะอาจเกิดการใช้จ่ายตามอารมณ์ หรือการลงทุนโดยไม่ศึกษาพอ พฤหัสแม้จะให้คุณ แต่ก็ต้องแลกด้วยการจัดการที่มีระเบียบ หากชาวพฤษภสามารถรักษาวินัยทางการเงินไว้ได้ดวงการเงินจะมั่นคงและเริ่มขยับขยายอย่างต่อเนื่องในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ในเรื่องความรักดาวศุกร์ของท่านมีการทำมุมสัมพันธ์กับดาวเนปจูนที่ให้พลังแห่งความฝัน ความโรแมนติกและจินตนาการสูง แต่ก็อาจสร้างความหลงในความสัมพันธ์ได้สำหรับผู้มีคู่ควรระวังความเข้าใจผิดจากคำพูดเล็กน้อย หรือความเงียบที่กลายเป็นกำแพง อาจมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าคู่ของตนห่างเหินหรือไม่เปิดใจ แต่แท้จริงแล้วเป็นเพียงภาวะอารมณ์ที่เกิดจากดาวศุกร์ในมุมลวงตา หากสามารถเปิดใจพูดคุยด้วยเหตุผล ความเข้าใจจะกลับคืนได้รวดเร็ว สำหรับคนโสด ดาวศุกร์และเนปจูนจะดึงดูดคนที่มีเสน่ห์แบบลึกลับเข้ามาในชีวิต แต่ความสัมพันธ์เช่นนี้อาจไม่ยืนยาวเพราะพื้นฐานยังไม่ชัดเจน จึงควรให้เวลาตัวเองได้เรียนรู้ก่อนจะผูกพันลึกซึ้ง ด้านสุขภาพ ดาวอังคารซึ่งกำลังโคจรผ่านภพที่เกี่ยวข้องกับร่างกายส่วนล่างและการย่อยอาหารเตือนให้ใส่ใจระบบภายใน อาจมีภาวะความเครียดสะสมที่กระทบต่อกระเพาะอาหารหรือระบบเผาผลาญ โดยเฉพาะในผู้ที่ทำงานหนักเกินไป ดาวอังคารในตำแหน่งนี้ยังบ่งบอกถึงพลังที่คุกรุ่นภายใน หากไม่ได้ระบายออกด้วยกิจกรรมทางกายหรือการออกกำลังกายอย่างเหมาะสม อาจกลายเป็นอารมณ์หงุดหงิดหรือปัญหาสุขภาพเรื้อรัง การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติและการทำกิจกรรมที่ช่วยให้ร่างกายได้ขยับ จะช่วยปรับสมดุลพลังของดาวอังคารได้ดี ราศีพฤษภในช่วงเวลานี้อยู่ในจังหวะของการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนแต่ทรงพลัง ดวงดาวสำคัญที่ส่งอิทธิพรต่อท่านยังคงเป็นดาวศุกร์ ดาวที่ถือว่าเป็นผู้ปกครองตามธรรมชาติของราศีพฤษภเอง ดาวศุกร์ในโคจรปัจจุบันมีความสัมพันธ์กับดาวพฤหัสบดี อยู่ในมุมสามเหลี่ยมที่เรียกว่าทรายซึ่งเป็นมุมแห่งความสมดุลและโอกาส ดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นดาวแห่งการขยายตัว ความเจริญรุ่งเรือง และการเรียนรู้จากประสบการณ์ ทั้งในเรื่องความสัมพันธ์ การเงิน การงาน และวิถีชีวิตเชิงปรัชญา การที่ดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีอยู่ในมุมดีต่อกันทำให้ท่านมีโอกาสที่จะพบความเจริญในด้านความรัก และโชคลาภจากการติดต่อผู้คน การเจรจา หรือแม้กระทั่งโอกาสในการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษาต่อต่างประเทศ อย่างไรก็ตาม โหราศาสตร์โบราณ สอนให้ระวังมุมที่ทับซ้อนหรือสแควร์ของดาวเสาร์กับดาวศุกร์ ดาวเสาร์ในขณะนี้โคจรผ่านราศีมังกร ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดาวเสาร์มีความเข้มแข็งสูง การที่ดาวเสาร์ตั้งฉากกับดาวศุกร์อาจสร้างความล่าช้า ความขัดแย้ง หรือความรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์และเรื่องการเงิน หากท่านวางแผนลงทุน หรือคิดทำธุรกิจในช่วงนี้ ต้องรอบคอบ คำนวณทุกตัวเลขให้ละเอียด และพิจารณาความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นจากการตัดสินใจที่เร่งรีบ ด้านความรักสำหรับชาวราศีพฤษภ ดาวศุกร์ยังคงรักษาความอ่อนโยนและเสน่ห์ตามธรรมชาติของท่านไว้ได้ แต่ความสัมพันธ์ที่มีอยู่เดิม อาจมีการทดสอบเล็กๆ จากเรื่องการสื่อสาร หรือความคาดหวังที่ไม่ตรงกัน ดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งสนับสนุนจะช่วยให้ท่านผ่านพ้นความตึงเครียดได้ แต่ต้องใช้ความอดทนและการปรับตัว ส่วนผู้ที่ยังโสด การพบเจอคนใหม่อาจเกิดขึ้นในแวดวงที่เกี่ยวข้องกับงาน การศึกษา หรือกิจกรรมทางสังคมที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้และความคิดสร้างสรรค์ การวิเคราะห์ทักษะและความชอบของบุคคลรอบตัวอย่างถี่ถ้วน จะช่วยให้เลือกคู่อย่างเหมาะสม ในเรื่องการงานและอาชีพ ดาวพฤหัสบดีส่งผลให้เกิดโอกาสขยายธุรกิจ หรือรับผิดชอบงานใหญ่ การโคจรของดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีในมุมสนับสนุน อย่างช่วยให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ความร่วมมือกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชา อาจสร้างผลลัพธ์ที่เป็นบวก หากท่านกำลังพิจารณาเปลี่ยนงาน หรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ ให้ใช้ช่วงเวลานี้วางแผนอย่างละเอียด พิจารณาทุกข้อดีข้อเสีย และรอจังหวะที่ดาวเสาร์ไม่สร้างแรงกดดันตรงๆ เพราะการตัดสินใจเร่งด่วน อาจทำให้เกิดความล่าช้าและเสียผลประโยชน์ ด้านความสุขภาพ ดาวอาทิตย์โคจรผ่านราศีเมษอยู่ในมุมสนับสนุนท่าน แต่ดาวอังคารในตำแหน่งกดทับ อาจทำให้เกิดความเครียดสะสม และอาการทางระบบประสาท เช่น ปวดหัว ไมเกรน หรืออารมณ์แปรปรวน ช่วงเวลานี้ควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อน การทำสมาธิ การออกกำลังกายเบาๆ และการควบคุมอาหารให้เหมาะสมกับสภาพร่างกาย เพื่อป้องกันปัญหาสุขภาพในระยะยาว การดื่มน้ำให้เพียงพอ และการหลีกเลี่ยงความเครียดที่ไม่จำเป็น จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจสมดุล ด้านการเงิน ดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์ในมุมสนับสนุน ยังช่วยให้มีโอกาสรับรายได้พิเศษ หรือผลประโยชน์จากการลงทุน แต่ควรระวังการใช้จ่ายเกินตัวหรือการให้เครดิตโดยไม่แน่ใจ การวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และการตรวจสอบเอกสารสัญญาต่างๆ อย่างละเอียด จะช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจากความประมาท ในมิติของจิตวิญญาณ การโคจรของดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งสนับสนุน ช่วยให้ชาวราศีพฤษภได้เรียนรู้และเข้าใจบทเรียนชีวิตอย่างลึกซึ้ง การสะท้อนตัวเอง การฝึกสมาธิ และการทำกิจกรรมที่ทำให้ใจสงบ จะช่วยเสริมพลังบวกและลดแรงกดดันจากดาวเสาร์ที่อาจสร้างความรู้สึกหนักหน่วง ราศีพฤษภในช่วงเวลานี้กำลังอยู่ในจังหวะที่ดวงดาวส่งพลังสนับสนุนอย่างชัดเจน ดาวศุกร์ดาวผู้ปกครองของท่านเอง ยังคงโคจรอยู่ในตำแหน่งที่เสริมความอ่อนโยน ความเมตตา และเสน่ห์ส่วนตัวทำให้ท่านมีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ดีขึ้นเป็นลำดับ ดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง การเรียนรู้และโอกาสขยายตัว โคจรอยู่ในมุมที่สนับสนุนราศีพฤษภอย่างสมดุล จึงทำให้โอกาสทางการเงินและความมั่งคั่งเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นในช่วงนี้ การเงินที่เคยติดขัดหรือไม่คล่องตัว จะเริ่มมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นมากขึ้น โดยเฉพาะการได้เงินก้อนโตจากโอกาสที่ไม่คาดคิด หรือผลประโยชน์ที่เกิดจากการลงทุนหรือความพยายามที่ผ่านมา การโคจรของดาวพฤหัสบดีในมุมสนับสนุนกับดาวศุกร์อย่างสร้างแรงกระตุ้นในเรื่องโชคลาภ หากท่านมีความสนใจในเรื่องการพนันหรือการเสี่ยงโชค เช่น การซื้อสลากหรือหวย โอกาสที่จะถูกหวยหรือได้รับเงินรางวัลก้อนใหญ่ มีแนวโน้มสูงขึ้น แต่โหราศาสตร์โบราณสอนให้ระวังการคาดหวังโดยไม่พิจารณาอย่างรอบคอบ การใช้สติและการเลือกโอกาสอย่างละเอียดจะทำให้ท่านได้รับผลประโยชน์อย่างเต็มที่ โดยไม่เสียสมดุลทางการเงิน ด้านความสัมพันธ์กับคนรอบตัว ดาวศุกร์ส่งผลให้ท่านมีเสน่ห์ต่อผู้คนรอบข้าง ความสัมพันธ์กับครอบครัวเพื่อนฝูง และเพื่อนร่วมงานเริ่มปรับตัวไปในทางบวก การสื่อสารที่ตรงไปตรงมาแต่สุภาพ ช่วยให้เกิดความเข้าใจ และลดความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นจากความไม่เข้าใจ หรือการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน การทำกิจกรรมร่วมกัน การแสดงน้ำใจ หรือการให้ความช่วยเหลือกันในช่วงนี้ จะช่วยเสริมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ในด้านการงาน การโคจรของดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์ในมุมสนับสนุน ยังช่วยให้เกิดโอกาสใหม่ๆ การได้รับโปรเจกต์ใหญ่ หรือการได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน จะทำให้ตำแหน่งหน้าที่และรายได้ของท่านดีขึ้นมากกว่าที่เคยเป็น การวางแผนงานและการประสานงานอย่างรอบคอบ จะช่วยให้การทำงานราบรื่น และเกิดผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจ การตัดสินใจเรื่องการลงทุนหรือขยายธุรกิจในช่วงนี้ มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนสูง แต่ควรระวังการประมาทและการคาดเดาที่เกินความจริง ด้านสุขภาพ ดาวอังคารในตำแหน่งปกติ อาจสร้างแรงกดดันต่อระบบประสาท หรือทำให้เกิดความเครียดสะสมได้ แต่ดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีช่วยให้สมดุล หากท่านใส่ใจในการพักผ่อน ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และควบคุมอาหารให้เหมาะสมกับร่างกาย การเสริมสร้างสุขภาพร่างกายและจิตใจ จะทำให้ท่านมีพลังในการทำงานและรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างมั่นคง ด้านการเงิน ดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์ส่งสัญญาณให้ท่านมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือรายได้พิเศษ การลงทุนหรือการเสี่ยงโชคที่มีความรอบคอบ มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง การจัดการเงินอย่างชาญฉลาดและการวางแผนล่วงหน้า จะช่วยให้ท่านสามารถรักษา และขยายทรัพย์สินที่ได้รับอย่างมั่นคง การใช้จ่ายอย่างมีสติ และการเลือกใช้เงินในเรื่องที่สร้างคุณค่า จะช่วยเสริมพลังบวกและลดความเสี่ยงทางการเงิน ในมิติของจิตวิญญาณ การโคจรของดาวพฤหัสบดีช่วยให้ชาวราศีพฤษภได้เรียนรู้และเข้าใจบทเรียนชีวิตอย่างลึกซึ้ง การสะท้อนตัวเอง การฝึกสมาธิ และการทำกิจกรรมที่ทำให้ใจสงบ จะช่วยให้ท่านมีความมั่นคงทางจิตใจ และสามารถรับมือกับแรงกดดันจากเสียงรอบข้างได้ การทำบุญ การช่วยเหลือผู้อื่น หรือการให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่ต้องการ จะช่วยเสริมพลังบวกและสร้างโอกาสที่ดีให้กับชีวิต โดยรวมแล้ว ราศีพฤษภในช่วงเวลานี้เป็นช่วงแห่งโอกาสและความสำเร็จ ดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีทำให้ท่านมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ ถูกหวย หรือได้รับโชคลาภ ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวดีขึ้นอย่างชัดเจน การเงินและการงานมีแนวโน้มที่จะเจริญรุ่งเรืองมากกว่าที่เคยเป็น หากท่านวางแผนอย่างรอบคอบ ปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ และรักษาสมดุลระหว่างความเสี่ยงและความมั่นคง ช่วงเวลานี้จะนำพาความเจริญรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และความสงบสุขมาสู่ชีวิตอย่างเต็มที่ สำหรับชาวราศีพฤษภ สิ่งที่ต้องระมัดระวังและควรเคารพบูชาเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และเกี่ยวข้องกับทั้งพลังงานดาวเคราะห์ การดำเนินชีวิต และการสร้างสมดุลระหว่างตัวเองกับสิ่งรอบข้าง หากพิจารณาในเชิงโหราศาสตร์ดั้งเดิม การระมัดระวังและการเคารพบูชาส่งผลต่อความสำเร็จ ความมั่งคั่ง และความสงบสุขในชีวิต สิ่งแรกที่ต้องระมัดระวังคือแรงกดดันจากดาวเสาร์และดาวอังคาร ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งข้อจำกัด กฎเกณฑ์ และบทเรียนชีวิต หากท่านไม่ให้ความสำคัญต่อความรับผิดชอบ การวางแผน และความอดทน แรงกดดันจากดาวเสาร์อาจทำให้เกิดความล่าช้า ปัญหาการเงินหรือความเครียดสะสมในชีวิตประจำวัน ดาวอังคารเป็นดาวแห่งการกระตือรือร้น การแข่งขัน และความขัดแย้ง หากใช้พลังงานของดาวอังคารโดยไม่ระมัดระวัง อาจเกิดการโต้เถียงกับเพื่อนร่วมงาน ครอบครัวหรือคู่รัก รวมถึงอุบัติเหตุเล็กๆที่ไม่คาดคิด
ดังนั้นสิ่งที่ควรเคารพบูชาและให้ความสำคัญคือ ความรับผิดชอบต่อชีวิตตนเองและผู้อื่น การให้เกียรติผู้ใหญ่ การเคารพกฎระเบียบ และการรักษาสัญญา ถือเป็นการสร้างสมดุลกับแรงกดดันของดาวเสาร์ การอดทนและปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างรอบคอบ จะช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยความมั่นคง อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ การเคารพธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดี เป็นดาวที่นำพลังบวกมาให้ แต่พลังเหล่านี้จะเสริมเต็มที่ ก็ต่อเมื่อท่านรู้จักการให้เกียรติสิ่งที่สูงส่ง ไม่ว่าจะเป็นการบูชาพระพุทธรูป พระรัตนตรัย หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพ การทำบุญ การให้ทาน หรือการสวดมนต์เป็นประจำ จะช่วยปรับสมดุลพลังงาน ให้ชีวิตมีความราบรื่น และเปิดโอกาสให้โชคลาภเข้ามาอย่างเหมาะสม ในด้านความสัมพันธ์ การระมัดระวังเรื่องคำพูดและการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญ ชาวราศีพฤษภมักมีความคิดหนักแน่นและมั่นคง แต่การใช้ถ้อยคำโดยไม่ระวัง อาจสร้างความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น การเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น การฟังอย่างตั้งใจ และการหลีกเลี่ยงการตัดสินใจ หุนหันพลันแล่น จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และลดแรงกดดันจากดาวอังคาร เรื่องการเงินและทรัพย์สิน สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ การลงทุนหรือใช้จ่ายโดยไม่รอบคอบ แม้ช่วงนี้จะมีโอกาสได้เงินก้อนโตหรือโชคลาภ แต่การไม่วางแผนและใช้สติอย่างเหมาะสม อาจทำให้ผลลัพธ์กลับเป็นความสูญเสีย การเคารพกฎเกณฑ์ทางการเงิน เช่น การตรวจสอบเอกสารสัญญา การวางแผนรายจ่าย และการรักษาวินัยทางการเงิน เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ชาวราศีพฤษภยังควรเคารพบูชาครอบครัวและผู้ใหญ่ การให้เกียรติผู้ที่มีอาวุโส หรือผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ จะช่วยให้พลังบวกจากดาวศุกร์และดาวพฤหัสทำงานได้เต็มที่ การแสดงความกตัญญูต่อผู้ที่ให้การสนับสนุน และการยึดมั่นในค่านิยมเชิงจริยธรรม จะช่วยสร้างความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ด้านจิตวิญญาณ การเคารพบูชาตนเองและความสงบภายในจิตใจ เป็นสิ่งสำคัญ การฝึกสมาธิ การสวดมนต์ หรือการทำกิจกรรมที่ทำให้ใจสงบ จะช่วยให้ท่านสามารถรับมือกับแรงกดดันจากดาวเสาร์และดาวอังคารได้ดีขึ้น การเคารพจิตใจตนเองและความรู้สึกของผู้อื่น จะช่วยให้เกิดสมดุลทางด้านจิตใจและร่างกาย ในเชิงสรุป ชาวราศีพฤษภควรระมัดระวังแรงกดดันจากดาวเสาร์และดาวอังคาร การใช้คำพูดและการตัดสินใจอย่างรอบคอบ การลงทุนทางการเงินอย่างมีสติ และความสัมพันธ์กับผู้อื่น การเคารพบูชาและให้เกียรติสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครอบครัวผู้ใหญ่และตนเอง เป็นสิ่งที่จะเสริมพลังบวกให้ชีวิตราบรื่น โชคลาภ เงินก้อน และความสำเร็จทางการงานและความรัก จะเข้ามาอย่างมั่นคง การสร้างสมดุลระหว่างสิ่งที่ต้องระวัง และสิ่งที่ควรเคารพ จะทำให้ชาวราศีพฤษภก้าวผ่านช่วงเวลานี้ด้วยความมั่นคง ความเจริญรุ่งเรืองและความสงบสุขอย่างแท้จริง ชาวราศีพฤษภในช่วงเวลานี้ อยู่ในจังหวะที่พลังของบุญเก่าและบุญใหม่ มีบทบาทสำคัญต่อโชคลาภและความสำเร็จในชีวิต บุญเก่าที่สะสมมาในอดีต ไม่ว่าจะมาจากการทำทาน การช่วยเหลือผู้อื่น การรักษาศีล หรือการกระทำดีในอดีต จะส่งผลให้ท่านได้รับโอกาสและโชคลาภอย่างเป็นธรรมชาติ บุญเก่าทำหน้าที่เป็นพื้นฐาน ที่ช่วยดึงพลังบวกจากจักรวาลให้เข้ามาหาชีวิตของท่านอย่างต่อเนื่อง ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นไปอย่างราบรื่น แม้บางครั้งจะเผชิญกับอุปสรรคหรือความล่าช้า แต่บุญเก่าจะช่วยลดแรงเสียดทาน ทำให้ผ่านพ้นความยากลำบากไปได้ด้วยความปลอดภัย บุญใหม่ที่ท่านสร้างขึ้นในปัจจุบันก็มีบทบาทไม่แพ้กัน การทำบุญอย่างต่อเนื่อง การให้ทาน การช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน หรือการทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและผู้คนรอบตัว จะส่งผลให้โชคลาภเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้ บุญใหม่เปรียบเสมือนการต่อเติมรากฐานที่บุญเก่าสร้างไว้แล้ว ให้ท่านมีโอกาสได้รับโชคลาภ เงินก้อนหรือสิ่งดีๆที่เข้ามาอย่างเหมาะสม และสอดคล้องกับความพยายามและความตั้งใจของท่าน ดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง มีอิทธิพลสำคัญต่อพลังบุญเก่าและบุญใหม่ ดาวพฤหัสส่งแรงสนับสนุนให้ชาวราศีพฤษภสามารถเก็บเกี่ยวผลบุญที่เคยทำไว้ และรับโชคลาภจากสิ่งดีที่กำลังสร้างในปัจจุบัน การโคจรของดาวพฤหัสในตำแหน่งที่เหมาะสม ยังช่วยให้ท่านได้รับโอกาสที่ไม่คาดคิด การได้พบคนดี ผู้สนับสนุน หรือโอกาสในการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูง ล้วนเกิดขึ้นจากพลังของบุญเก่าและบุญใหม่ที่ผสานเข้ากับดวงดาว ดาวศุกร์ดาวผู้ปกครองราศีพฤษภเอง ก็เสริมเรื่องโชคลาภในด้านความสัมพันธ์และการเงิน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การเคารพผู้ใหญ่ และการประพฤติปฏิบัติตนด้วยความสุภาพและอดทน จะช่วยเปิดประตูให้โชคลาภและโอกาสเข้ามาได้ง่ายขึ้น ทั้งโชคเรื่องเงินก้อน การเสี่ยงโชคที่มีโอกาสถูกหวย หรือได้รับเงินรางวัลจากความพยายามและความเมตตาของท่าน การเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ช่วยเสริมบุญเก่าและบุญใหม่ การสวดมนต์ การไหว้พระ การบูชาพระรัตนตรัย หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพ เช่น พระแม่ลักษมี พระพิฆเนศ หรือเทพผู้รักษาโชคลาภ จะช่วยเปิดช่องทางพลังบวกให้เข้ามาหาท่านอย่างต่อเนื่อง การทำจิตใจให้สงบขณะทำบุญ หรือสวดมนต์ จะช่วยให้พลังบุญส่งผลตรงต่อโชคลาภและการเงิน สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ การคาดหวังโชคโดยไม่พยายามทำความดี หรือไม่รักษาศีลในชีวิตประจำวัน โชคลาภจากบุญเก่าและบุญใหม่จะทำงานได้เต็มที่ เมื่อท่านดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ มีเมตตาและใส่ใจต่อผู้อื่น การละเมิดศีลธรรมหรือการใช้โชคลาภอย่างไม่รอบคอบ อาจทำให้พลังบุญเสื่อมลง และลดโอกาสที่จะได้รับผลลัพธ์ที่ดี นอกจากนี้การสร้างบุญใหม่อย่างต่อเนื่อง ยังช่วยให้ดาวศุกร์และดาวพฤหัสทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่ บุญใหม่เปรียบเสมือนการชาร์จพลังให้ชีวิต และดวงดาว การทำความดีในปัจจุบันจะเป็นตัวเร่งให้โชคลาภและเงินทองเข้ามาอย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อน โอกาสลงทุน หรือแม้แต่การได้รับสิ่งที่ไม่คาดคิด เช่น ของขวัญ โอกาสเดินทาง หรือความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ชาวราศีพฤษภจึงควรให้ความสำคัญกับการเคารพผู้ใหญ่ ครอบครัวและครูบาอาจารย์ เพราะการแสดงความกตัญญูและการให้เกียรติ จะช่วยให้บุญเก่าและบุญใหม่ทำงานร่วมกันอย่างสมดุล พลังบวกจากดาวศุกร์และดาวพฤหัสจะเข้มข้นมากขึ้นทำให้โอกาสทางการเงิน ความสำเร็จทางงาน และความสัมพันธ์กับคนรอบตัวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในด้านการเงินและโชคลาภ บุญเก่าและบุญใหม่จะทำให้ท่านสามารถได้รับเงินก้อน หรือรางวัลที่คาดไม่ถึง การลงทุนที่รอบคอบ การรักษาวินัยทางการเงิน และการใช้จ่ายอย่างมีสติ จะทำให้พลังบุญเหล่านี้ส่งผลเต็มที่ การให้ทานเป็นประจำและช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน จะช่วยเปิดโอกาสให้โชคลาภหมุนเวียนเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง โดยรวมแล้ว ชาวราศีพฤษภจะได้รับโชคจาก บุญเก่าและบุญใหม่อย่างชัดเจน บุญเก่าจะช่วยให้ชีวิตมีพื้นฐานมั่นคง และบุญใหม่จะสร้างโอกาสและความสำเร็จในปัจจุบัน การเคารพบูชาและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การทำความดี การให้ทานและการรักษาศีล จะช่วยเสริมพลังบวกจากดาวศุกร์และดาวพฤหัสส่งผลให้โชคลาภ เงินทอง ความสัมพันธ์และความสำเร็จในชีวิต เกิดขึ้นอย่างราบรื่นและยั่งยืน และนี่คือภาพรวมของดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงเวลานี้ โชคลาภ เงินทอง และความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลจากการสะสมบุญเก่า การสร้างบุญใหม่ และการเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวเรา การใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง มีสติและให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับผู้อื่น จะช่วยให้พลังบวกจากจักรวาลและดาวศุกร์ ดาวพฤหัสส่งผลเต็มที่ อย่าลืมว่าทุกการกระทำที่ดี ทุกการให้ทาน และทุกความกตัญญูจะเป็นสะพานนำพาโชคลาภและโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา ดังนั้นจงรักษาศีล รักษาจิตใจให้สงบ และดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์และความเมตตา แล้วท่านจะพบว่าโชคลาภเงินทอง และความสำเร็จจะเข้ามาอย่างเหมาะสม และชีวิตจะเต็มไปด้วยความสุข ความเจริญและความสงบสุขอย่างแท้จริง ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเข้าใจดวงชะตาของตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และแชร์ เพื่อให้พลังบวกเหล่านี้ขยายไปถึงทุกคนรอบตัวเรา แล้วพบกันในคลิปดวงชะตาครั้งหน้า